สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยากจะมาหนุนใจด้วยพระคำของพระเจ้านะคะ พระธรรมฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่แปด ให้เราใคร่ครวญถึงสิ่งที่น่ารัก ในพระคัมภีร์บอกว่า สุดท้ายนี้พี่น้องทั้งหลายเอ๋ย ขอให้ความคิดของท่านอยู่กับสิ่งที่เป็นจริง น่ายกย่อง ยุติธรรม บริสุทธิ์ น่ารัก น่าชมเชย ดีเลิศและสมแก่การสรรเสริญเถิด ขอพระเจ้าเสริมกำลังทุกคนนะคะ แล้วก็ไม่มีการทดลองใดๆที่เกิดขึ้นกับเราที่เกินกำลังเกินกว่าที่เราจะทนได้นะคะ และพระเจ้าก็ทรงโปรดให้เรามีหนทางหลีกเลี่ยงได้ด้วยนะคะ ก็ให้เรามาหาพระเจ้าบอกทุกอย่างกับพระองค์ แล้วพระองค์ทรงช่วยกู้เรานะคะ ขอพระเจ้าให้ทุกคนมีความเชื่อในพระองค์ เพราะว่าเราไม่ได้เอาอะไรเข้ามาในโลกฉันใด เราก็เอาอะไรออกไปจากโลกไม่ได้ฉันนั้น หมายถึงว่าทรัพย์สมบัติในโลกนี้ก็ไม่จีรัง ไม่ได้เป็นสมบัติไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปนะคะ เราไม่สามารถเอาอะไรไปได้ แล้วก็ไม่มีสิ่งใดแยกเราจากพระเจ้าได้ ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ยากลำบาก ความเจ็บป่วย หรือ อำนาจของมารซาตานนะคะ ก็ไม่สามารถนำเราออกห่างจากพระเจ้าได้ จงต่อสู้กับมารและมันจะหนีเราไป ให้เราต่อสู้กับมารด้วยการอธิษฐานนะคะ กล่าวพระคำของพระเจ้าและอธิษฐานเสมอทุกวันนะคะ นึกถึงพระสัญญาของพระเจ้า เป็นจริงในชีวิตของเรานะคะ พระเจ้าก็ไม่ได้ทรงทอดทิ้งเราเลยนะคะ พระองค์ทรงรอเราอยู่เสมอ พระองค์รอรอเราทุกวันที่เราจะอธิษฐานกับพระองค์และมอบปัญหาทุกอย่างกับพระเจ้านะคะ เมื่อเรามีปัญหาให้เรามาหาพระองค์ และทูลปัญหาทุกอย่างนั้นกับพระเจ้า ตลอดเวลาไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน หรือทำอะไร ไม่ว่าเราจะสามารถพูดในใจได้ด้วย แล้วก็เราสามารถที่จะอธิษฐานกับพระเจ้าส่วนตัว หาที่เงียบๆอธิษฐานกับพระเจ้านะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนค่ะ